จะมีดอก <laughs> ถ้าหัวใหญ่ๆเขาก็จะมีดอกขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีใบ ดอกเขาสวยมากครับท่านผู้ชม อันนี้คือดอกว่านทรหดนะครับ ดอกสวยมากเลยนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 8 พฤษภาคม 68 นะครับ วันนี้ลุงยาจะมาอัปเดตว่านสมุนไพรต่างๆนะครับ โดยเฉพาะว่านริดสีดวงกับว่านทรหดนะครับ ซึ่งวันนี้มีลูกค้าสั่งว่านริดสีดวงนะครับว่านริดสีดวงก็คือ อันนี้นะครับ สั่งไปต้มทานนะครับท่านผู้ชม ก็ดีมากเลยว่านริดสีดวงแล้วก็ว่านทรหดนะครับ ว่านทรหด อันนี้จะเป็นว่านทรหดนะครับ สองอย่างต้มทานสองอย่างนะครับ ระหว่าง ด้าน ซ้ายมือท่านผู้ชมจะเป็นว่านทรหดขวามือท่านผู้ชมจะเป็นว่านริดสีดวงนะครับ จะเห็นว่ากำลังงอกเลย วิธีการปลูกเราก็หักเป็นข้อเล็กๆแล้วก็ปลูกรดน้ำเลยนะครับ ช่วงนี้ หรือท่านผู้ชมจะ ซื้อไปต้มทานนะครับ ชุดละ560รวมส่งนะครับ ก็คือค่าจะส่งประมาณ 65 ถึง 75 บาทนะครับ แต่ว่าลุงยาวค่าส่งแค่ 60 บาทนะครับ แล้วก็ค่าว่าน2ชุดต้มทานก็คือ1ชุดต้มทานได้2หม้อนะครับ1ชุดก็จะมี อันนี้ว่านริดสีดวงนะครับกอใหญ่ <laughs> กอใหญ่1ชุดของว่านริดสีดวง ก็จะ อันนี้คือว่านริดสีดวงนะครับสำหรับ1ชุด ราคา560รวมส่งนะครับเหลือไม่เยอะแล้วเหลือประมาณ5ชุดนะครับท่านผู้ชม เอาวันนี้ลุงยาก็จัดส่งอีก1ชุดนะครับ เนี่ยนะครับ วันนี้ลุงยาก็จัดส่งอีก1ชุด1ชุดอันนี้คือว่านริดสีดวงนะครับรวมกับว่านทรหดอีก1ชุด เดี๋ยวนะครับ อันนี้คือว่านทรหดนะครับท่านผู้ชม ว่านทรหด1ชุดก็จะมีประมาณนี้ นี่นะครับคือ1ชุดของว่าน ทรหด นะครับคือว่านทรหดนะครับท่านผู้ชม ต้มทานคู่กับว่านริดสีดวงนะครับ รักษาโรคริดสีดวงยุบเลยนะครับท่านผู้ชมยุบเลย ลูกค้าที่สั่งไปต้มทานท่านบอกว่ายุบนะครับก็คือต้มทานประมาณ4หม้อนะครับประมาณ4หม้อ หม้อหนึ่งก็ต้มได้ประมาณ ต้มทานประมาณ7วันนะครับก็คือ2วันแรกเราทานยา2วันแรกเนี่ยน้ำยาจะเริ่มยุบแล้วนะครับพอวันที่3เราก็เติมน้ำเข้าไปนะครับท่านผู้ชม <laughs> เพื่อไม่ให้น้ำแห้งเติมน้ำเข้าไป ก็จะต้ม ทานประมาณ7วันนะครับเช้ากลางวันเย็นจนกว่ายาจะเจือจางนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นหม้อใหม่นะครับท่านผู้ชม1ชุด560 บาทรวมส่งนะครับสำหรับว่านทรหดกับว่านริดสีดวงนะครับ สำหรับท่านผู้ชมจะไปปลูกขยายพันธุ์ลุงยาคิดว่าดีมากเลยนะครับเป็นพืชสมุนไพรอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ <laughs> ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะ เป็นเมื่อไหร่นะครับก็คือต้มทานนี้ก็คือ ยุบแห้งนะครับยุบแห้งเลยถือว่าใช้ได้ผลมากเลยนะครับสำหรับว่านทรหดแล้วก็ต้มคู่ กับว่านริดสีดวงนะครับต้มคู่กับว่านริดสีดวง ว่านริดสีดวงเนื้อด้านใน ลุงยาจะหักดูเนื้อด้านในดูนะครับ เนื้อด้านในจะออกสีเหลืองนะครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้งอกแล้วนะครับก็คือเราปลูก ข้อเราหักเป็นข้อเล็กๆเล็กๆแล้วก็ปลูกเราก็จะได้ต้นเยอะนะครับท่านผู้ชม ปลูกช่วงนี้นะครับช่วงเดือน6นี้ดีมากเลยถ้าไปปลูกช่วงเข้าพรรษาเดือน8เดือน9ว่านเขาจะฟื้นตัวแล้วนะครับแล้วก็ ช่วงนั้นก็จะ เข้าหน้าฝนแล้วนะครับการจะส่งต้นว่านก็จะ บางทีแฉะน้ำมากต้นก็จะตายแต่ถ้าปลูกช่วงนี้ต้นเขาจะรื้อกอไวมากนะครับ นะครับ อันนี้คือว่านริดสีดวงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ว่านทรหดนะครับ เหลือไม่มากแล้วเหลือประมาณสัก5ชุดนะครับท่านผู้ชม เหลือประมาณ5ชุด นะครับ นะครับ ขวามือท่านผู้ชมคือว่านริดสีดวงอันนี้คือต้นเดียวนะครับเขาลงหัวดีมากเลยอันนี้ว่านทรหด นะครับเดี๋ยวลุงยาจะพาไปชม ต้นที่ลุงยาปลูกแล้วนะครับ ตอนช่วงนี้ปลูกเริ่มปลูกต้นว่านแล้วนะครับแล้วก็บางต้นก็เป็นใบบางต้นก็มีดอกขึ้นมานะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นะครับท่านผู้ชม ดูใกล้ๆชัดๆนะครับอันนี้คือว่านริดสีดวงนะครับ ว่านริดสีดวงหัวเขาจะเป็นสี เหลืองนะครับแล้วก็ เขาจะออกแขนง อันนี้คือหัวเดียวแล้วเขาก็จะมีแขนง เวลาปลูกเราก็หักเป็นชิ้นเล็กๆนะครับรวมแบบด้าน ริดสีดวงแล้วก็ อันนี้คือว่านทรหดนะครับ ว่านทรหดเขาก็จะหัวใหญ่นะครับหัวใหญ่ ก็จะเริ่มงอกนะครับช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ซื้อไปปลูกดีมากเลยนะครับ สำหรับต้นว่าน ดูต้นว่านนะครับ ว่านริดสีดวงหน้าใบจะมีเส้นสีแดงนะครับหน้าใบมีเส้นสีแดงแล้วก็ กาบใบก็จะมีสีน้ำตาลอ่อนนะครับสำหรับว่านริดสีดวง อันนี้คือ ใบแรกนะครับลุงยาเพิ่งปลูก จะเห็นว่าเริ่มงอกแล้วนะครับ อันนี้คือว่านริดสีดวงนะครับ ส่วนว่านทรหด แปลงนี้จะเป็นว่านทรหดนะครับ ว่านทรหดหน้าใบจะสีเขียวนะครับหน้าใบจะสีเขียวแล้วก็ต้นเขาก็จะเขียวทั้งต้นเลยนะครับแล้วก็ จะมีดอก <laughs> ถ้าหัวใหญ่ๆเขาก็จะมีดอกขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีใบ ดอกเขาสวยมากครับท่านผู้ชมอันนี้คือดอกว่านทรหดนะครับ ดอกสวยมากเลยนะครับ อันนี้คือแปลงว่านทรหด ทางนู้นก็มีนะครับท่านผู้ชม นี่ ดอกว่านทรหดนะครับท่านผู้ชม สวยมาก <laughs> นะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะโผล่นะครับอันนี้คือดอกว่านทรหดนะครับท่านผู้ชม อันนี้ต้นเขาสีเขียวนะครับ ก็ประมาณสักเดือนหนึ่งต้นก็จะสูงใหญ่ ต้นสูงประมาณสัก1.50 เมตรนะครับ1.50 เมตรถึง2 เมตร สำหรับว่าน ทรหดนะครับ เดี๋ยวไปดูแปลงว่านริดสีดวงที่อยู่ด้านนู้นนะครับ ว่านริดสีดวง แปลงนู้นจะเป็นว่านริดสีดวงนะครับท่านผู้ชม หน้าใบจะมีสีแดงนะครับ ว่านริดสีดวงนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นว่านริดสีดวงแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นว่านทรหดนะครับ แล้วก็จะมีแปลงว่านเพชรกับเพชรกับก็เริ่มงอกแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้คือว่านเพชรกับนะครับ เพชรกับเริ่มจะงอกแล้ว นะครับ อันนี้ เริ่มงอกแล้วนะครับท่านผู้ชมว่านเพชรกับ ลุงยาเพาะว่านขอทองแก้ไว้นะครับขอทองแก้ บังเอิญลุงยาเอาว่านขอทองแก้กับว่าน ไปใส่ปนกันนะครับขอทองแก้กับว่านม้าเหลือง <laughs> หัวเขาคล้ายๆกัน ตอนขุดก็เลยไปใส่ปนกัน <laughs> ทีนี้ก็เลยแยกหัวไม่ได้ว่าอันไหนขอทองแก้อันไหนว่านทรหดนะครับ ลุงยาก็เลยเพาะ รวมในแปลงหมดเลยนะครับแล้วก็จะแยกอันนี้คือว่าน ม้าเหลืองก็คือมีเส้นสีแดง ส่วนขอทองแก้ใบเขาก็จะเขียว เขียวทั้งใบนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือว่านม้าเหลือง อันนี้คือว่านขอทองแก้นะครับ ก็เดี๋ยวพอเห็นใบชัดๆแล้วว่าอันไหนขอทองแก้อันไหนม้าเหลืองลุงยาก็จะจัดใส่ เอามาใส่กระถางนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือขอทองแก้นะครับ ใบก็จะเขียวๆ ส่วน อันนี้คือม้าเหลือง เส้นหน้าใบจะมีสีแดงนะครับ นี่ม้าเหลือง ขอทองแก้หน้าใบจะเขียวๆนะครับ อันนี้ขอทองแก้นะครับ อันนี้ม้าเหลือง <laughs> พอใส่กระถางเป็นต้นแล้วก็จะแยกประเภทของว่านได้นะครับ นะครับ อันนี้ม้าเหลืองครับท่านผู้ชม อันนี้ม้าเหลือง นี่ม้าเหลืองนะครับ ขอทองแก้ต้นจากเขียวๆ อันนี้คือขอทองแก้ แล้วก็ต้นนี้ก็ขอทองแก้นะครับ ใบจะเขียวๆทั้งต้นนะครับ ว่านสมุนไพรต่างๆติดต่อเข้ามานะครับท่านผู้ชมที่ 0988495318 นะครับ ก็เมมเบอร์ก็จะติดไลน์เลยนะครับ